รูปถ่ายสุดท้ายของคุณครู ในโรงเรียนมัธยมเล็กๆ แห่งหนึ่งมีห้องเรียนที่นักเรียนรุ่นใหม่ไม่ค่อยกล้าใช้ หน้าห้องนั้นมีกรอบรูปไม้ติดไว้เป็นภาพถ่ายของครูเกษียณคนหนึ่ง ชื่อว่า ครูสุภา ครูประจำชั้นที่เข้มงวดแต่รักเด็กมาก จนอยู่สอนถึงอายุ 65 ปีก่อนจะเสียชีวิตด้วยโรคหัวใจในห้องเรียนห้องนั้นเอง ภาพที่แขวนไว้เป็นรูปเดี่ยวของครูสุภาถ่ายในวันเกษียณ ใบหน้ายิ้มอ่อนๆยืนอยู่หน้ากระดานดำ แต่หลังจากที่ครูเสียช่างภาพที่ถ่ายภาพนั้นก็หายตัวไป เรื่องก็เลยเงียบไปหลายปี จนกระทั่งนักเรียนรุ่นถัดๆมาเริ่มสังเกตว่าในรูปกรอบไม้นั้นเริ่มมีเงาดำเลือนๆปรากฏขึ้นตรงมุมขวาล่างของภาพ ตอนแรกคิดว่าเป็นเงาหรือฝุ่นแต่เมื่อเวลาผ่านไปเงานั้นขยายขึ้น เงานั้นคล้ายคนยืนหันหลังยืนซ้อนอยู่ด้านหลังคุณครู และทุกปีจะมีเงาใหม่เพิ่มเข้ามาในภาพเงียบๆโดยไม่มีใครแตะกรอบรูปเลย ตอนแรกทุกคนคิดว่าเป็นเรื่องเล่าเล่นๆ จนกระทั่งการนักเรียนม.5 คนหนึ่งถูกครูประจำชั้นสั่งให้ทำความสะอาดห้องช่วงปิดเทอม เธอเช็ดฝุ่นจนถึงกรอบรูปครูสุภา แล้วก็สะดุ้งเมื่อเห็นเงาในภาพปรากฏ คนที่คล้ายตัวเธอเอง ยืนอยู่ตรงมุม เธอรีบถ่ายรูปไว้แต่ในมือถือของเธอกลับเห็นเป็นภาพครูสุภายืนอยู่คนเดียว แต่ในกรอบรูปบนผนังเงานั้นยังอยู่ วันต่อมาการเริ่มฝันซ้ำๆเห็นครูสุภาเรียกให้มาช่วยสอนนักเรียนให้จบชั้น และในฝันนักเรียนที่เธอต้องสอนทุกคนมีแต่ดวงตาสีดำสนิทไม่มีลูกตา คืนหนึ่งการตื่นขึ้นมา แล้วพบว่ามีเศษกระจกแตกอยู่ที่ปลายเตียง และเช้าวันรุ่งขึ้นกรอบรูปหน้าห้องมีรอยร้าวใหม่ และมีเงาอีกหนึ่งเงา ปรากฏขึ้นกลางภาพตรงที่เคยว่างเปล่า เงานั้นใส่เสื้อกันฝุ่นนักเรียนหญิงม.ปลาย ถ้าคุณผ่านหน้าห้องเรียนนั้นแล้วเห็นกรอบรูปครูเกษียณที่ดูธรรมดา ลองสังเกตดีๆ เงาที่เพิ่มขึ้นทุกปี อาจเป็นครูหรือนักเรียนคนต่อไป แล้วคุณล่ะ เห็นเงากี่คนแล้ว